โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงนะครับฟุตบอลลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนาอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนบาร์ซ่า 48 แต้ม จากการชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ เกมล่าสุดบุกถล่มเซบีย่าไป 4 ประตูต่อ 1 ครับ คืนวันนี้ฮันซี่ฟลิกหมดสิทธิ์ใช้งานเฟมิโลเปสที่ติดโทษแบนนะครับ แกนหลักก็ประตูเชสนี่ เกมรับอาราโคมาติเนสนะครับ ตรงกลางเปดรีเฟรงกี้เดยองกาบี้แนวรุกก็รามินยามาราฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เจอกับราโยบาเยกาโน 35 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะบายาโดลิดมา 1-0 นะครับ อินิโกเปเรสยังไม่มีราอูเดอโทมัสกับอูนายโลเปสที่ยังเจ็บนะครับ แกนหลักก็ฟลอยองเลอเชิญคุมเกมรับ ตรงกลางก็พวกฮอเก้เดอฟลูตอสอัลบาโรกาเซียนะครับ แนวรุกอีซี่ปาลาซอน หน้าเป้าเป็นเซกิโอคาเมโลกองหน้าตัวเก่ง นัดแรกเจอกันบาซ่าบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมบาร์เซโลนาเป็นต่อเยอะนะครับ โดยบาซ่าเนี่ยเอาง่ายๆต้องพยายามทำแต้มไล่ 2 ทีมจากกรุงมาดริดในการลุ้นแชมป์นะครับ แม้ว่าราโยเบกาโน่เนี่ยแม่ 9 นัดหลังสุดในลีกไม่แพ้นะครับ ชนะ 5 เสมอ 4 แต่ว่าบาซ่าเองก็เครื่องติดเหมือนกัน แล้วพักมาเต็มๆด้วย เพราะว่าไม่ต้องลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกเพลย์ออฟนะครับ วัดใจบาร์เซโลนาครับ พี่เฉินมองว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลบาซ่าจะยิงขาดถึง 2 ประตูได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย